สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับแบรนด์ที่กำลังเป็นกระแสมากๆเลยในช่วงนี้นะครับและเป็นแบรนด์ไทยด้วยนั่นก็คือ La Glace ตัวนี้ขายดีมากนะครับจริงๆก็รีวิวไปแล้วแหละเมื่อหลายอาทิตย์ก่อนนะครับแต่เดี๋ยววันนี้จะมาเจาะลึกนิดนึงเขามี สอง สูตรนะครับจะมีสูตรที่เป็น Acne Care แล้วก็สูตรที่เพิ่มความชุ่มชื้นแบบปกติตัว base ของสินค้าแล้วก็ pad เนี่ยน่าจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าตัวที่เป็น Acne Care เนี่ยจะมีกลิ่นของ Tea Tree อยู่ค่อนข้างชัดเจนมากๆแน่นอนว่า Tea Tree เนี่ยก็เป็นน้ำมันหอมระเหยที่มีฤทธิ์ของการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิว มีงานวิจัยสนับสนุนอยู่ค่อนข้างเยอะเลยในแง่นี้นะครับถ้าใส่น้อยไม่เห็นผล แต่ถ้าใส่เยอะก็มีกลิ่นแรงนะครับ ก็เป็น trade-off ที่ต้องแลกกัน ใครที่มีผิวที่sensitive ต่อน้ำหอมมากๆเลยเนี่ยก็อาจจะใช้ความระมัดระวังนะครับ แต่ใครที่ไม่แพ้น้ำหอมก็สามารถใช้ได้เลย ส่วนสูตรที่เป็น Daily Moisture เนี่ยก็จะมี Niacinamide นะครับที่ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิว มี Glycerin กับ Panthenol ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็มีตัวหนึ่งที่ชอบมากๆเลยคือตัว Glyceryl Glucoside นะครับซึ่งนี่อาจจะคุ้นๆจากแบรนด์ศรีจันทร์นะครับเพราะว่าเขาใช้เยอะมากเลยในไลน์ที่เป็นตัวเพิ่มความชุ่มชื้นของเขา เป็นส่วนผสมที่น่าสนใจเพราะว่าเขาสามารถช่วยเพิ่มช่องทางการส่งน้ำลงไปในผิวนะครับ แล้วคู่หูที่ดีมากๆของเขาเนี่ยคือกลีเซอรินนะครับพอใส่มาคู่กันเนี่ยทำงานแบบเสริมประสิทธิภาพของกันและกัน ในการช่วยเติมน้ำให้ผิวแบบล้ำลึกยิ่งขึ้นอ่ะมาดู pad กันนะครับว่าเป็นยังไงเท่าที่เข้าใจเนี่ยอันนี้จะเป็นเนื้อ pad แบบ cotton ปกตินะครับมีความบางนะครับน่าจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กรัม คือด้วยความบางของเขาเนี่ยมันจะแนบผิวได้ดีมากแล้วก็ไม่ไหลนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่ได้อุ้มน้ำได้แบบนานมากๆเหมือนกับโทนเนอร์แพดที่เป็นเนื้อเจลลี่หรือว่าที่เป็นเนื้อหนาหน่อย ก็แล้วแต่คนชอบนะครับเองว่าอันนี้จะเหมาะกับใครที่ต้องแต่งหน้าแบบเร่งรีบ หรือว่าไม่ได้มีเวลาในการนั่งมาสก์หน้านานๆ ส่วนเนื้อของสกินแคร์เนี่ยก็จะมีความเป็นโทนเนอร์เหลวเลยนะครับก็จะไหลค่อนข้างง่ายนิดนึง แต่ก็ซึมเข้าผิวได้ดีนะครับไม่ได้ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะเอาไว้ อุณหภูมิผิวก่อนใช้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า และหลังใช้เนี่ยลดลงมาเหลือ ยี่สิบห้า องศา ส่วนความชุ่มชื้นของผิวเนี่ยก่อนใช้อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ หลังใช้เนี่ยเพิ่มไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โดดไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดแปด เลย และหลังจากถอดออกมา ห้า นาทีเนี่ยตกลงมาอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดแปด ซึ่งก็ยังถือว่าสูงอยู่ ก็เป็นตัวที่เพิ่มความชุ่มชื้นแบบรวดเร็วได้จริงๆนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยอ่ะละครับ